สวัสดีตอนแลงๆ จ้ะพี่น้อง ข้าวแลงข้าวเที่ยงพร้อมกันเลย เพราะว่าแม่ย่าก็ตามที่แม่ลงคลิปให้เบิ่งแล้วจ้า แม่ทาสีฮั้วใหม่เนาะค่ะเนาะ อันเก่ามันบ่ อันนี้มันลอกมันแลกไหมคะพี่น้อง มันเก่าแล้วนะ อันเก่าคืออันเก่าเนาะ ฮอยแมวก็เต็มนั่นนะคะ <laughs> ดำๆ เดิมๆ นะคะ แม่ก็เลย โอ๊ย ทาสีใหม่ก่อน ว่าซั่นดอกว่า สีงามบ่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า ข้าวแลง ได้หยังบัดติ แกงผักหวานใส่เห็ดใส่หน่อไม้ นี่ค่ะ อันผักหวานนี่ อันน้องเพิ่นไปเก็บ แล้วเพิ่นเอาให้แม่จ้ะ แต่แม่นดีคักนะคะ อันน้องเพิ่นอยู่ข้างกันนี่แหละค่ะ อยู่ทางหลังทางหัวเฮือนแม่นี่จ้ะ เพิ่นได้ว่าชวนไปนำบ่พี่ อันฮวดรุ่นว่าซั่น คันว่างสิได้ไปนำเพิ่นอยู่จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ปันให้แกง โอ้ ให้ตั้งว่าถุงยางหนึ่งพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นไปเก็บ หน่อไม้ก็แม่นเพิ่นนั่นล่ะให้ เหลืออยู่หน่อหนึ่งแม่ก็เลยเอามาใส่ ให้มันเบิดซะว่าหั่น แกงใส่กันเลยค่ะ แกงแล้วก็ให้ลูกไปกินแล้วค่ะ พร้อมจ้ะ มันแวะมาเปลี่ยนรถกะห่อให้เพิ่นไปนำ อาหารเสือยอเหมือนเดิมน้อง แซ่บ ผักหวานภูเฮามันสิแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บแตกต่างกับผักหวานปลูกเลยค่ะ มันจะมีความหวาน หอม หน้าเห็ดก็ได้กินนำเพิ่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าหน้าเห็ดนี่สิไปนำเพิ่นอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่มักเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดขม นาย เห็ดแบบดินเห็ดหยังออกเนาะค่ะเนาะ บ่มักอยาก ได้หลายๆ ค่ะเนาะ นึ่งแล้วใส่ตู้เย็นไว้ ไว้จะกินโดน ยามมันบ่มีจั่งซี้ล่ะค่ะ หน้าแล้ง แซ่บ สุดยอด เหลือเยอะจ้ะ เหลือเท่ากันเนี่ย ว่าสิกินมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง อื่นก็บ่ได้เฮ็ด สุดยอด แซ่บคัก บ่ได้ใส่ผักขา บ่มีผักขา ผักขาแม่ เอามาปลูก บ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ตายแล้ว ซื้อมาปลูกใหม่อยู่ เอามาปลูกใหม่สิเฮ็ด คือจั่งอัน โกนลงแล้วก็เอาพลาสติกที่แม่ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ล็อกไว้ เขาสิได้มีฝุ่นมีปุ๋ยกินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เบิดแล้วค่ะพี่น้อง ว่าจั่งไคก็ปลูกยากยาก หมด กินกล้วยก่อนพี่น้อง มันโดนแล้วมันเป็นแบบสุกเทียโพดไหมคะ มันจะกินได้บ่เนี่ย สุกแฮง มันอ้าว มันฮ้อน แม่ไปหมากละมุดมากินต่อกันค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมากละมุด ปอกเปียกค่ะ ชนิดปอกเปียก มันบ่แม่นรุ่นแบบกรอบเนาะค่ะเนาะ มันสิมีแบบพันธุ์กรอบแม่นบ่ค่ะ หมากละมุดนี่ มันสิมีแบบพันธุ์กรอบอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะ อันนั้นสิกินได้ทั้งเปียกเลยนะคะเนาะ อันนี้แม่ปาดเปลือกออกค่ะพี่น้อง หวานค่ะ หวานหอม โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันกับแม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ มื้อนี้เมื่อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเมื่อย เมื่อยแบบ มันเมื่อยแดดนำนะคะ เฮ็ดเวียกมันก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกค่ะ ทาสีกะทาง่ายๆค่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ